안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK กับช่อง YouTube Official ของ BLACKPINK นะครับในตอนนี้มีเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆอีกหนึ่งเรื่อง เป็นเรื่องใหม่ล่าสุดสำหรับ YouTube ของ BLACKPINK นะครับเพราะว่าในตอนนี้นะครับช่อง YouTube ของ BLACKPINK นั้นมีผู้ติดตามเนี่ยทะลุ เจ็ดสิบเก้า ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่า เจ็ดสิบเก้า ล้าน Subscriber นั่นเอง YouTube ของ BLACKPINK เนี่ยหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับการ comeback ของ BLACKPINK ใน Pink Venom นั้นก็สามารถเรียกแฟนหน้าใหม่เข้ามา Subscribe ได้อย่างมากมายเลยเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับจนในตอนนี้นั้นก็ทะลุ เจ็ดสิบเก้า ล้าน Subscribe ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่า BLACKPINK กับช่อง YouTube ในตอนนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นช่อง YouTube ของศิลปินนะครับที่โด่งดังแล้วก็มียอดซับเนี่ยมากที่สุดในโลกเหมือนเดิมยืนหนึ่งนะครับไม่แบ่งพื้นที่ให้ใครเลยในตอนนี้เรียกได้ว่าขึ้นมายืนอยู่ในอันดับที่หนึ่งแบบชิลๆไม่ต้องแบ่งพื้นที่ให้ใครแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยมายืนเบียดเลยนะครับก็ยืนด้วยกันสี่คนบน position ที่สูงที่สุดของยอด Subscribe YouTube ของช่องศิลปินในตอนนี้แบบทั่วโลกเลยจริงๆสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK นั้นเนี่ยอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับอีกหนึ่งความสำเร็จของ BLACKPINK ในตอนนี้กันด้วยนะครับหลังจากที่ยอดติดตามบน YouTube เนี่ยทะลุ เจ็ดสิบเก้า ล้านคนไปแล้วที่ตามมาเนี่ยก็ต้องเป็น สองร้อย ล้านนะครับสำหรับยอดวิวของ Pink Venom และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นสถิติใหม่ๆเนี่ยตามมาเรื่อยๆเลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแวะมาอัปเดตยอด YouTube ให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่าลืมมาคอมเมนต์แสดงความยินดีแล้วก็มาพูดถึงช่อง YouTube ของ BLACKPINK กันเยอะๆนะครับใครนั้นที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง YouTube ของ BLACKPINK และเข้ามาฟังในคลิปนี้ก็สามารถกดเข้าไปติดตามช่อง YouTube Official ของ BLACKPINK กันได้เลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของ BLACKPINK เอาไว้ด้วยแล้วไปปั่นวิวกันต่อเลยนะครับทั้ง MV หลักของ Pink Venom และก็คลิปเต้นของ Pink Venom Dance Practice Video คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับ BLACKPINK คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง